Almera พันเทอร์โบปี 22 นะคะ คันนี้รถบุคคลมือเดียวเลขไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้นเอง ได้ยางปี 22 ใช้งานอีกยาวๆ กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ผ่อนแค่ 6,700 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ออกง่ายๆ ออกสบายๆนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวเลขไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้นเองนะ กับตัว nissan almera turbo 1.0 EL นะคะ ปี 2022 นะคะ ลูกค้าใครสนใจอยากได้รถสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานต้องคันนี้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,700 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรนะ098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ ราคาป้ายแดงนะของคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ วันนี้เข้ามาอยู่ที่เพชรยนต์นะ เหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ประหยัดไป 160,000 บาทเลยนะ ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานนะคะ ใครสนใจนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ส่วนป้ายทะเบียนของรถคันนี้นะคะ แจ้งก่อนว่าเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายให้ใหม่ จะต้องเป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวทางร้านดำเนินการเปลี่ยนป้ายให้นะคะ ส่วนตัวโลโก้ด้านหน้านะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ เป็นรถสีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ 15 นิ้วนะคะ ได้ยางปี 2022 นะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ยางปี 22 ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ สันเหลี่ยมคมนะคะตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะโลโก้นิสสันมีให้เห็นชัดเจนนะคะ โลโก้มีติดอยู่ครบทุกบาน กระจกเดิมแท้ติดฟิล์มให้รอบคันสภาพสวยเลยนะคะ ส่วนมือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะ สามารถล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ จะมีปุ่มดำๆตรงนี้นะ ลูกค้ากดไปได้เลยนะคะ1ทีล็อกรถให้อัตโนมัตินะคะ หรือว่าต้องการปลดล็อกรถเนี่ยก็กดย้ำไปอีกหนึ่งทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในสวยๆไม่ช้ำเลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ระบบเตือนกันชนก็มีมาให้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start แต่ว่าปุ่ม Engine Start เขาเนี่ยจะอยู่ตรงเกียร์นะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับฐานเกียร์เลยนะคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ นี่นะปุ่ม Start ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้น้อยมากนะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รถมือเดียว 17,354 กิโลเมตรนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ลูกค้าคันนี้รถมือเดียวไมล์17,000เท่านั้นนะคะ เครื่องเล่นเสียงของรถนะเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้4ระดับนะ ภายในสวยๆเลยนะคะ นี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านทำการปรับสภาพทำสปาให้ใหม่ รับรองว่าเงาสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ส่วนตัวฝ้าเพดานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ อาจจะมีร่องรอยอักขระยันต์เนาะเจ้าของเดิมเขาเจอมา แต่ว่าตรงเนี้ยเราลบทำความสะอาดให้ได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะคันนี้ สวยๆเลยนะภายในนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยแถบผ้าสีขาวนะคะ เบาะผ้า ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพเดิมๆเลย สติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถนะมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเช่นกันนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์นิสสันได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะลูกค้า รถมือเดียวไมล์ 17,000นะคะ ราคา 399 เท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700นะคะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังหนึ่งรูนะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ผ่อน 6,700 นะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ โทรมาปรึกษาพูดคุยได้นะคะ นัดยินดีให้คำปรึกษานะ เป็นตัว Almera พันเทอร์โบนะคะ ปี 22 ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนเปลี่ยนให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนตัวกระจกด้านหลังก็ติดตัวไรฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ รูน็อตกลมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว ไม่มีการทำสีนะคะคันนี้ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านหลังเนี่ยคานเดิมๆนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินซีลเดิมๆจากโรงงานนะการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะคันนี้สวยมากนะลูกค้านี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน หรือว่ารอยชนหนักรอยบุบเลยนะคะ อันนี้คือโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะ สีเทาดำนะคะ ราคา 399 เท่านั้นลูกค้าประหยัดจากป้ายแดงไป 160,000 บาทเลยนะ ได้รถสภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ผ่อนแค่ 6,700 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าได้รถสภาพน้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 3 สูบนะคะ 1,000 ซีซี 100 แรงม้านะรองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ พวกหัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านข้าง หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยเขียบเขยื้อนนะคะ หัวน็อตเนี่ยสีเดิมๆเลยนะ สีเดียวกับตัวรถ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบเลยคานหน้าตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยชนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติขับศูนย์นิสสันได้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยเขยับเขยื้อนเลยนะ หรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะ สภาพสวยมากนะคะคันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เป็นรถมือเดียว เลขไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้นเองนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คันนี้เป็น nissan almera turbo 1.0 EL ปี 2022 นะคะ ราคาอยู่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,700 บาทนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้นะ เบอร์โทรติดต่อของนัดตามหน้าจอเลยนะคะ 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้ วันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ